เรื่องของงานย้อนอดีตศรีสัชนาลัยกันบ้างครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ได้มาเปิดงานครับย้อนอดีตศรีสัชนาลัยนะครับนุ่งผ้าไทยใส่เงินทองลายโบราณครับ ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานย้อนอดีตศรีสัชนาลัยนุ่งผ้าไทยใส่เงินทองลายโบราณสืบสานวัฒนธรรมอันล้ำค่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยมีนายเอกสิทธิ์วิไลศิลป์ในอำเภอศรีสัชนาลัยกล่าวต้อนรับนะครับต่อจากนั้นครับนายนพฤทธิ์สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยก็ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานโอกาสนี้ครับนายสมเจตลิมประพันธ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสมาชิกวุฒิสภานายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมวัฒนธรรมจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุโขทัยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอศรีสัชนาลัยหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้มีเกียรติและประชาชนเข้าร่วมในพิธีนะครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับก็ได้กล่าวเปิดงานลั่นฆ้องชัยเปิดบานประตูสู่งานนะครับย้อนอดีตศรีสัชนาลัยนุ่งผ้าไทยใส่เงินทองลายโบราณสืบสานวัฒนธรรมอันล้ำค่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับได้รับชมการแสดงนะครับพร้อมกับเยี่ยมชมบูธนิทรรศการต่างๆแล้วก็ทางการสาธิตนะครับภูมิปัญญาเครื่องเงินทองลายโบราณของศรีสัชนาลัยนะครับจากนั้นครับได้เดินเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปผ้าไทยพื้นเมืองมีเงินมีทองลายโบราณนะครับแล้วก็ได้เยี่ยมชมหมู่บ้านวิถีไทยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหกแห่งได้รับชมชุดการแสดงวัฒนธรรมชนเผ่าพื้นเมืองการแสดงชุดนอเจียซอโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยและพบปะพี่น้องประชาชนที่เวทีกลางแล้วก็เยี่ยมชมบูธวัฒนธรรมครับ
สำหรับงานนี้นะคะจัดต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ไปกันได้ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลศรีสัชนาลัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตคนไทย สมัยสุโขทัย ของเมืองศรีสัชนาลัย ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศที่ย้อนยุค ส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมทั้งสินค้าของดีของอำเภอศรีสัชนาลัย ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยอีกด้วยค่ะ ยังไปกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
งานเนี่ยจัดจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ พูดถึงเครื่องเงินเครื่องทองโบราณของศรีสัชนาลัย
อืม ครับ
โดยส่วนตัวดิฉันดิฉันเป็น เอฟ ซี ทั้งเครื่องเงินและเครื่องทอง แต่ทองยังไม่อาจมีเงินเงินซื้อ แต่ดิฉันมีเครื่องเงินคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะ นี่ครับ
อันนี้เป็นเงินที่ดิฉันใส่อยู่จริงๆนะคะ
สดๆนะฮะ
แล้วใส่มานานสีก็ยังผ่องแบบนี้เนี่ยคุณเห็นไหมไม่ใส่ติดตัวตลอดเวลาไม่เคยถอดเลยนะ
ครับ อืม
และสี เงินของศรีสัชนาลัยคุณผู้ชมค่ะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ อยากให้ไปสัมผัสกันนะคะ ราคาดีครอบครองได้ค่ะ
ใช่แล้วครับ ถือว่าเป็นแหล่งที่รวบรวมของดีของทุกอบตในอำเภอศรีสัชนาลัยเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วได้มีโอกาสไป
ค่ะ
พูดถึง Vlog เลยกัน
เป็นยังไงคะขายของเก่งอะคุณน่ะ
Vlog ขายของอีกแล้วแต่เป็นปีที่แล้วของผมเองที่ผมไปทำมานะครับ
อ่าฮะ
ถือว่าเป็นโอ้โหดีมากๆยิ่งใหญ่
ดิฉันออกอากาศให้แล้วนะ
ใช่ฮะ
<laughs>
ก็คือว่าทุกตำบลทุกชุมชนเนี่ยจะมาในงานนี้เลยนะ แล้วก็มีการแต่งชุดไทยชุดพื้นเมืองของชาวศรีสัชนาลัยนะครับ
อืม
มีอาหารพื้นถิ่นต่างๆ รวมถึงเครื่องแต่งกายแล้วก็วัฒนธรรมการแสดง
ใช่
ครบมากๆนะครับ แล้วก็มีการแสดงแสงสีเสียงด้วยเวลาตอนกลางคืนปิดท้ายของงาน
อือฮึ อืม
ยิ่งใหญ่จริงๆ อยากให้คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าสุโขทัยหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงได้ต้องมาชมกันสักครั้งหนึ่งจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ถือว่ายิ่งใหญ่สวยงามมากๆนะครับ
แสดงว่าเป็นงานยิ่งใหญ่นะคะ รองจากงานลอยกระทงของจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะหนึ่งปีจัดกันแค่ครั้งเดียวค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นในช่วงอากาศดีๆแบบนี้นะคะ อากาศเย็นๆ บรรยากาศดีๆ
ครับ
ก็ไปเที่ยวกันนะคะ ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ